สำนักโทรโข่งลาวเป็นข่าวออนไลน์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดแห่งหนึ่งของลาว มีรายงานโดยอ้างอิงคลิปข้อมูลทางวิชาการจากแหล่งข่าว ซึ่งระบุครับว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดปลาตายจำนวนมากในลำน้ำห้วยมัน ซึ่งเป็นสายน้ำธรรมชาติที่ไหลมาบรรจบในลำน้ำศพแว่น ที่บ้านเมืองแว่น เมืองซำเหนือแขวงหัวพัน เพราะได้รับสารเคมีรั่วไหลจากโครงการขุดแร่หายากหรือเรียลเอิร์ธของบริษัทเหมืองแร่จากประเทศจีน ตามข้อมูลของนักวิชาการรายนี้พบว่ามีการตรวจตัวอย่างน้ำและพบว่ามีการปนเปื้อนของกรดออกซาลิก ซึ่งเป็นกรดที่มีความรุนแรงและเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิต ซึ่งถูกนำมาใช้ในกระบวนการแยกหาเรียลเอิร์ธจากดิน โดยคาดว่าการปนเปื้อนดังกล่าวเกิดขึ้นจากระบบการจัดเก็บกรดชนิดนี้ของโครงการขุดค้นแร่เรียลเอิร์ธทำโดยไม่ได้รับมาตรฐานจนเกิดการรั่วไหลลงสู่สายน้ำธรรมชาติอย่างไรก็ตามครับสื่อของรัฐบาลยังไม่มีรายการยืนยันข้อมูลนี้ โดยระบุว่ากระบวนการขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบตัวอย่างน้ำที่เก็บได้จากลำน้ำที่เกิดปลาตาย เหตุการณ์นี้เริ่มเกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีประชาชนแจ้งไปยังหน่วยงานปกครองท้องถิ่นครับ ว่าพบเห็นปลาจำนวนมากลอยคอขึ้นมาตายเป็นแพอยู่ในลำน้ำห้วยมันที่ไหลมาบรรจบกับลำน้ำศพแว่นนอกจากนี้ครับยังพบสีของสายน้ำที่มีความขุ่นกว่าปกติ จึงอยากให้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ เพราะชาวบ้านสงสัยว่าเป็นผลกระทบจากโครงการขุดค้นแร่เรียลเอิร์ธของบริษัทเหมืองแร่จีน ที่อยู่บนยอดเขาใกล้เคียงกับบริเวณนั้น ต่อมาครับหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาซึ่งเป็นสื่อของรัฐรายงานว่านักวิชาการภาคสนามจากแผนกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแขวงหัวพันซึ่งได้เข้าไปสำรวจเก็บข้อมูลบนพื้นที่ได้เปิดเผยว่าลำน้ำห้วยมันมีสายน้ำสาขาหนึ่งชื่อว่าห้วยตะบูนที่ไหลมาจากโครงการขุดค้นแร่เรียลเอิร์ธของบริษัทลาวจีนพัฒนาแร่หายากภาคเหนือสองซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมเขตบ้านอุทัยเมืองหัวเมืองและบ้านศพทรายบ้านทับพึ่งเมืองซำเหนือและบนยอดเนินที่เป็นต้นน้ำห้วยตะบูนนั้นโครงการขุดค้นแร่เรียลเอิร์ธได้มีการขุดอ่างเก็บน้ำไว้สามอ่างจากการเข้าไปสำรวจยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันได้ว่าอ่างเก็บน้ำมีรอยแตกหรือเกิดรอยรั่วไหลมีเพียงน้ำที่ไหลซึมลอดผืนดินออกมาเล็กน้อยเบื้องต้นทีมงานจึงได้เก็บตัวอย่างน้ำจากสองจุดเพื่อนำไปตรวจสอบอย่างละเอียด ตามรายงานข่าวจากโทรโข่งลาวเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับระบุว่าลำน้ำห้วยมันเป็นสายน้ำธรรมชาติหลักที่ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงจำเป็นต้องพึ่งพิงอาศัยน้ำจากน้ำสายนี้ในการดำรงชีวิตการพบปลาตายลอยในน้ำนี้ได้สร้างความเดือดร้อนอย่างมากครับแก่ชาวบ้านทำให้ไม่มีใครกล้าลงไปใช้น้ำจึงได้ร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ปัจจุบันครับมีบริษัทเหมืองแร่จากจีนหลายแห่งได้รับสัมปทานขุดค้นแร่เรลเอิร์ธหรือแร่หายากในหลายพื้นที่ของภาคเหนือของลาว ซึ่งเรลเอิร์ธแม้เป็นแร่ยุทธศาสตร์ที่มีราคาแพงที่สามารถนำไปใช้เป็นองค์ประกอบในหลายอุตสาหกรรม แต่กระบวนการการขุดค้นและแปรรูปมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์